อาจารย์หนูงวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่นบน 1 8 เลขชุด 3 ตัว 912 814 015 317 610 382 684 885 187 เลขชุด 2 ตัวบน 12 14 15 17 10 82 84 85 87 เลขเด่นล่าง 0 5 เลขชุด 2 ตัวล่าง 01 03 05 07 09 51 53 55 57 ฝันเป็นจริงงวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่น 5 7 เลขชุด 2 ตัว 53 54 57 58 73 74 76 78 ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม เลขเด่น 9 เข้าหลักหน่วยบน เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่น 5 เด่นรอง 8 เลขชุด 3 ตัว 451 853 781 689 782 เลขชุด 2 ตัว 5115 5335 5665 8118 8558 8998 ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม เลขเด่น 3 เข้าหลักร้อยบน 9 เข้าหลักหน่วยบน